วันนี้นะครับ ทางเทศบาลนครนนทบุรีนะครับ โดยการนำของท่านนายกสมนึกธนเตชากุลนะครับได้ได้ส่งตัวแทนนะครับคือรองนายกนะครับท่านสวาทนิยมเหตุนะครับเป็น รองนายกฝ่าย สำนักช่างนะครับและก็ท่านรองปลัด สราวุธธรรมแสงนะครับแล้วก็ท่านสายฝนถนอมรอดนะครับตลอดจนเจ้าหน้าที่ของ เทศบาลนะครับ แล้วก็หมอการนะครับ อนามัยฉายแสงนะครับแล้วก็นำสิ่งของ มาบรรเทาทุกข์นะฮะเป็นข้าวสารอาหารแห้งนะครับเนื่องจากกระผมนี่นะครับก็ได้รับการติดต่อจากคุณสุริรัตน์ ชินเทศนะครับก็เห็นใจนะครับ ในความลำบากของพี่น้องที่ใช้แรงงานนะครับในการทำงานนะครับก็เห็นตระหนักแล้วว่า ไม่สามารถออกจากแคมป์ได้เป็นเวลาหนึ่งเดือนนะครับก็ได้รับความลำบากเกี่ยวกับการยังชีพเรื่องการซื้อของกับข้าวนะครับข้าวของอาหารแห้งนะฮะจึง ท่านนายกนะครับจึงมีนโยบายที่จะช่วยเหลือก็เลยจัดส่ง ถุงข้าวสารอาหารแห้งนะครับจำนวนหนึ่งร้อยแปดสิบถุงนะครับเพื่อที่จะมาบรรเทาให้กับแคมป์คนงานของบริษัทฑีฆานะครับและหวังว่าการ ช่วยเหลือในครั้งนี้นะครับก็สามารถบรรเทากับพี่น้องแรงงานที่ประกอบ และกับผู้ประกอบการเป็นบางส่วนนะฮะให้ ลุล่วงไปได้ดีนะครับ